สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการใส่ตาให้น้องนะคะ อันนี้ก็เป็นตาที่ใส่เสร็จแล้ว น้องคนทางซ้ายนี่ใส่ตาเป็นไซส์ สิบสองมิลลิเมตร นะคะ ส่วนคนขวาเป็น สิบสี่มิลลิเมตร ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้จะมาใส่ตาให้น้องแฮปปี้นะคะ แล้วก็น้องโรสค่ะ ก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีสำหรับการใส่ตานะคะ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่ากาวดินน้ำมันนะคะ ปุ้ยก็ใช้ของ สาม เอ็ม ค่ะ แต่ปริมาณที่เราจะใช้นะคะสำหรับตาหนึ่งคู่ก็คือ ประมาณสี่ก้อนอย่างนี้ แล้วก็ตาค่ะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นมาโกะนะคะ อันนี้เป็นไซส์ สิบสอง นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น สิบสี่ สิบสี่ ก็จะใหญ่กว่า แล้วก็ตาเนี่ยมันมีหลายแบบ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังตอนจบคลิปแล้วกันเนาะ อันนี้มาดูวิธีใส่ก่อน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูชัดๆนะคะ อันซ้ายเนี่ยนะคะจะเป็นไซส์ สิบสองมิลลิเมตร ทางขวาเป็น สิบสี่ นะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อมาโกะ อันนี้ โอ แซด ศูนย์เก้า เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นแบบธรรมดา ไม่ไม่มีจีเวลนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมีจีเวลประดับ ด้านในตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เม็ดสีขาวอันนี้ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่มีลายเป็นจุดขาวเป็นเหมือนแบบแววตาสีขาวๆ อย่างนั้น เวลาที่เราใส่ เราอาจจะต้องหมุนจุดขาวๆเนี่ยค่ะ ให้ไปอยู่ในทิศทางที่สองข้างเนี่ย อาจจะหมุน อันนี้อาจจะหมุนไปทางเดียวกัน หรือว่าเป็นแบบ mirror คือซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เราก็จะหมุนไปในตำแหน่งเดียวกันค่ะ ส่วนแบบที่ไม่มีลายนะคะ อันนี้อาจจะให้ดูเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเพราะว่ามาโกะไม่มีละ อันนี้ก็จะเป็นแบบลายเท่ากันทั้งวงนะคะ ก็คือหมุนยังไงก็ได้ อันนี้มันก็จะใส่ง่ายหน่อยสำหรับมือใหม่ค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะลองใส่มาโกะให้ดูนะคะ เป็นสองคู่นี้นะ โอเค เริ่มต้นนะคะ เราก็เอากาวของเรานะคะ มา แบ่ง ครึ่งค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะปั้นมันนะคะ ให้เป็น เอ่อ เป็นเส้นเหมือนเป็นงูอะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องยาวมาก เอาประมาณว่า สามารถที่จะ เอ่อ วนรอบตาได้ นี่นะคะ หนึ่งเส้น สองข้างก็สองเส้น แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ สิบสอง ก่อนเนาะ วิธีก็คือเอากาวเนี่ยค่ะมาวนรอบ วนรอบ ตัวตาน้องนะคะ แต่ว่าพยายามให้เนื้อกาวเนี่ยนะคะ มันเกาะอยู่ที่ปลายปลายริมริม แล้วก็พยายามกด ให้มันแบบบางๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเราแบบ ใส่ตาใส่กาวเข้ามาเยอะเกิน ตาขาวน้องนะคะ เวลาใส่ลงไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเห็นรอยกาวเนี่ยโผล่ขึ้นมาที่ตานะคะ ดังนั้นเราพยายามใส่ให้ริมที่สุดค่ะ แล้วก็แบะมันออกมา ไม่ค่อยถนัดเพราะว่ามีกล้องเลยอะแบะมันออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไหม อย่าให้มันมีช่องว่าง ทีนี้เราก็หมุนตำแหน่ง อันนี้มันจะอยู่บนมือได้เพราะว่ามันมีกาวเนาะ ก็หมุนตำแหน่ง กะตำแหน่งให้ดีว่าลายเราจะอยู่ตรงไหน วิธีใส่ก็คือ ทาบลงไปก่อนเนาะ เอาหมุนทางไหนดี พูดถนัด หมุนทางนี้ ทาบลงไป อย่างนี้ โอเค ตำแหน่งได้แล้วนะ ทีนี้ด้านหลังค่ะ เราก็จะกด ให้มันเชื่อมไปกับ เบ้าตานะคะ กดให้แน่น แล้วทีนี้เราก็หมุนกลับมา ปรับตำแหน่งนะคะ ลืมบอกว่าเวลาที่ใส่ตานะคะ เราจะต้องใช้นิ้ว สองข้างประคองไว้ที่หูเนาะอย่างนี้นะคะ อย่าไปจับตรงอื่นที่หน้าเพราะว่าเดี๋ยวมือมันจะไปเลอะเมคอัพนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ขนตาน้องซึ่งเป็นขนตาธรรมชาติ มันสามารถที่จะหักได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมือเราจะอยู่อย่างนี้ตลอดนะ ทีนี้เราก็ปรับตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งของตาที่สวยก็คือ จะต้องลอยขึ้นข้างบนนิดนึง คือให้แบบ ขอบตาดำอะค่ะ มันอยู่ในแนวเส้นขนตา เส้นขอบตาของที่เป็นอายไลเนอร์ของน้องอะ ตรงจุดที่ดำหรือเป็นเงาดำข้างในอะค่ะ แตะลงไปที่มันจะแบบ พอดีตรงนี้เหมือนเราลองไปส่องกระจกนะ คือตาเรามันจะแบบไม่ได้อยู่ตรงกลางอะแต่มันจะ เหมือนเลยขึ้นไปข้างบนนิดนึง แล้วก็ พยายามเลื่อนตาน้องให้มาอยู่ตรงบริเวณหัวตามากกว่าตรงหางตา เพราะว่าเอ่อลาติเนี่ยนะคะ เขาทำโมมาหน้าเขาจะแบบตรงกลาง มีพื้นที่ค่อนข้างมาก แต่ว่าตรงข้างๆเนี่ยค่ะ มันจะแคบ พื้นที่แคบมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ดันตามาที่หัวตา น้องจะเหมือนตาเหล่มองออกข้างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้น้องมองตรงนะคะ เราจะต้องดัน มาทาง หัวตานิดนึง อย่างนี้ อย่างนี้ ในทีนี้พอได้ตำแหน่งที่แน่นอนแล้วเราก็กด ให้แน่นขึ้นนะคะ ใช้นิ้วนะคะ กดลงไปด้านหลังดันขึ้นมาให้แน่นขึ้น อย่างนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเราทำอีกข้างหนึ่ง โอเค แล้วก็แบะออก แบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวอันนี้ผู้จะลองหมุน จุดขาวๆมาอยู่ทางซ้ายแล้วกัน ให้เป็นแบบใส่แบบ mirror นะคะ อ่ะ เล็งก่อน ถ้าเล็งแล้วยังใส่แล้วมันยังไม่ได้ก็หมุนอยู่ หมุนไป โอเค ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดันข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วหันมา ปรับตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งด้านหน้า โอเค ประมาณนี้ มองตรงยัง ดูดิมอง มองตรงหรือยังคะ โอเค ปรับข้างนี้ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ขนาดของตาเนี่ยจะเลือกยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่า โมของน้องด้วย คือบางบางโมเนี่ย เบ้าตาจะใหญ่หน่อยก็อาจจะเหมาะกับไซส์สิบสี่ บางโมเบ้าตาเล็กก็สิบสองเนี่ยแหละ ลองอาจจะต้องลองทาบดูก่อน ตอนตอนที่ลองทาบอะค่ะ เราก็แบบยังไม่ต้องใส่กาว แล้วแต่ละโมก็แบบถนัด ไม่ใช่ถนัดเหมาะกับสีโทนสีที่ไม่เหมือนกันด้วย แล้วก็อาจจะต้องมีหลายคู่เนาะ เอามาลองทาบดูว่าอันไหนเหมาะกับน้อง ของโรสเนี่ยเบ้าตาเขาจะค่อนข้างใหญ่ ปุ้ยก็เลยเลือกสิบสี่แต่ปุ้ยเคยลองเอาสิบสี่มาใส่แฮปปี้แล้วมันก็ใส่ได้แต่มันจะ ขนาดขนาดมันจะคับนิดนึงอะ แต่มันก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นโมอื่นเลยอะใส่ลงไปถ้าเกิดว่ามันใหญ่เกินมันก็จะดูหลอนๆนิดนึงนะ ก็เลือกไซส์ที่ที่มันโอเคกับน้องเขา ของของโรสปุ้ยจะลองใส่เป็นสิบสี่นะคะ แล้วก็แบบมีลายจีเวลด้วย โอเค เป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็แบะออกมา เบ้าตาของแต่ละโมเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยอะวิธีใส่บางโมก็ใส่ยากมากเลยอะ หลายรอบกว่าจะได้ แต่บางโมก็ง่าย ก็ฝึกไปค่ะ ผู้ใช้เราฝึกประมาณเป็นเดือนอยู่นะ ตอนที่เริ่มเล่นแรกๆอะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาจีเวลไว้ข้างล่างนะคะ ทาบลงไปก่อน โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็หมุน ช่วงนี้ตาหายากมากเพราะว่ามาโกะเขาปิดบริษัทย้ายบริษัทนะคะ ตอนนี้ก็ขาดแคลนมาก รออยู่ว่าเมื่อไหร่ pre-order จะมา โอเค ของโรสก็คือเขาตาใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดันให้หลบขึ้นนิดนึง ขึ้นข้างบนเพื่อให้เห็นตาขาว ที่ชัดขึ้นเพราะว่าไซส์สิบสี่เนี่ยมันใหญ่ขับเบ้ามากเลย โอเค เราดันขึ้นข้างบนนิดนึงเนาะ ใส่อีกข้างหนึ่ง แบะออกมาอย่างนี้ ได้เนาะ โอเค ใส่แล้วมันไม่ได้ก็ต้องหมุนนิดนึง หรือไม่ก็เอาออกมาใหม่ โอเค ให้จีเวลมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ สองข้าง ใส่ยากนิดนึงเพราะว่า ตามันใหญ่กว่าเบ้า มันก็หันมา เนี่ยมันจะมีรอย รอยต่อเยอะมาก เพราะว่า เอ่อ รอยช่องว่างเยอะมาก เพราะว่าตามันใหญ่ ใหญ่กว่าเบ้า แล้วก็เอา กาวเนี่ยค่ะ อุดลงไปเพื่อให้มันเชื่อมติดกัน กับเบ้าตา โอเค โอเค หันมา ปรับตำแหน่งให้ดีก่อนนะคะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ดันให้แน่นนะคะ ดันให้แน่นเลย คือถ้าดันแล้วมันยังรู้สึกแบบน้องตาน้องกระดุกกระดิกอยู่นิดนึง ก็ ก็เอากาวอะค่ะ ใส่ลงไปเพิ่มด้านหลัง ใส่กาวลงไปเพิ่มด้านหลังเนาะ ตัวนี้ รู้สึกมันกระดุกกระดิกนิดนึง ใส่ลงไป โอเค นี่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ body ให้ดูด้วยนะ แต่เดี๋ยวขอตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน จะได้สั้นๆ สองคนเสร็จแล้ว happy แล้วก็ rose นะคะ เผื่อใครเผื่อใครสงสัยว่าโมอะไร โอเค ไป มาดูตากันนะคะเอ่ออันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Enchanted Doll หรือ อี ดี ไอ นะคะ ก็อันนี้จะเป็นไซส์สิบสองนะคะ อันนี้ไซส์สิบสี่ อันนี้สิบสองเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบ เอ่อ เป็นรุ่น limited นะคะ จะมีแบบ jewel ใหญ่มากตรงกลาง แล้วก็เวลาแบบมองโดนแสงแต่ละมุมมันก็จะแบบไม่เหมือนกันเนาะ เออ อันนี้ใครอยากได้ซื้อต่อได้นะคะ ปุ้ย ปุ้ยทาบกับตัวน้องแล้วแบบยังไม่มีตัวไหนใส่แล้วโอเคนะ ก็อันนี้เป็น limited เหมือนกัน เป็นอันนี้ไซส์ใหญ่ ยี่สิบมิลลิเมตร ของน้องรามนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้องละ ก็เลยเก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นของ ออเนล่านะคะ ก็เป็น เอ่อ artist คนไทยค่ะ ทำออกมาสวยมากนะคะ ก็เป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เอ่อ ไม่ไม่ค่อยเห็นเนาะ โอเค มันเป็นจะเป็นประมาณนี้นะคะ เอ่อ สีสวยมาก อันนี้ก็ใครอยากได้บอกนะ มีสามคู่ เขาจะเป็นแบบ มีความพิเศษนิดนึง คือแบบวิงวิงข้างในแล้วแบบ เขามีเรียกว่า gold leaf อะค่ะ คือเขาจะแบบใส่แบบสีทองเข้าไปนิดนึงแบบให้มันเหมือนแบบเป็นกระของตาของฝรั่งอะเขาจะมีกระ แล้วก็อันนี้จะเป็นตาของมิเตยนะคะ ปุ้ยก็ชอบนะ เอ่อ ใส่ให้น้องตัวหนึ่งแล้วแบบเหมาะกับเขามาก แล้วมันไม่มีตาไหนยังไม่มีตาไหนเหมาะเลย ปุ้ยก็เลยสั่งมาอีกอันหนึ่งเนี่ยค่ะ น้องคนเนี้ย น้องมัฟฟิน เป็นลูกรักเลย ใส่ตายี่ห้อนี้แล้วสวยมากเลยอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นมาโกะนะคะ เอ่อ รุ่นโซค่ะ โซมันก็จะเล็กหน่อยนะ เล็กกว่า โอ แซด นะปุ้ยว่า โอเค แล้วก็ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นตาแก้วนะคะ เป็นของจีนอะ วัสดุเขาก็จะเป็นแบบเหมือนเซรามิกอะค่ะ แตก แตกได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน ไซส์สิบสอง อันนี้ไซส์สิบสี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นตาของบริษัทค่ะ เอ่อ ของลาติ แต่ว่ามันจะเป็นรุ่น limited นะคะ เขาก็จะต่างจากรุ่นธรรมดานิดนึง ในกล่องนี้คือรุ่น เอ่ basic ธรรมดานะคะ อันนี้ก็เป็น limited มันก็จะมีความพิเศษคือไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วก็ลาย จะมีลายมันจะไม่เหมือน ของ อ ตัว basic นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตาของน้องเบตตี้แรดนะคะ ก็คือน้องตัวนี้ แต่ว่าปุ้ยเอาตามาโกะใส่ให้น้อง อันนี้ก็เป็นมาโกะ โอ แซด ศูนย์เก้าเหมือนกันนะคะ นี่ก็ที่ตัวตัวที่ใส่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือน้องโรสนะคะ อันนี้แอบไปใส่วิก ให้แล้ว โอเค เป็นแบบนี้ ตัวนี้จะใส่ไซส์สิบสอง ตัวนี้ไซส์สิบสี่นะคะ เบ้าตาน้องไม่เท่ากัน แต่จริงๆถ้ามีไซส์สิบสามเนี่ยจะดีมากเลยนะ มาโกะเนี่ย เพราะสิบสองทีมันเล็กไป แต่ว่ารุ่น โอ แซด ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่กว่ารุ่นรุ่นอย่างโซเนี่ยเล็กนะคะ โอ แซด ก็ยังมีโอกาส ที่เราที่จะหลบตาดำของน้องได้แบบตาดำมันจะมีลายอะค่ะ มันทำให้แบบตาดำไม่ต้องขึ้นไปติดกับอายไลเนอร์เท่าไหร่ ตาน้องก็เลยจะดูไม่ค่อยลอยเท่าไหร่ โอเค วันนี้ก็หมด วิธีใส่ตาละ เดี๋ยวคราวหน้ามาใส่วิกให้ดูค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปลาทูแอบอิจฉาทุกทีเลยเวลาหมามีเล่นน้องเนี่ย ทุกทีเลยอะ